Don't need permission, made my decision to test my limits. 'Cause that's my business, God is my witness. Stop what I finish. Don't need your holder, taking control of this kind of I'm locked and loaded, completely focused. My mind is open. All that you got's gonna
เอ็น พี ที หนึ่งหนึ่ง กนกวรรณ สุวรรณศรี
Something about you makes me feel like a dangerous woman. Something about, something about, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about, something about, something about you makes me feel like a dangerous woman. Something
ศูนย์หก ณัฐนิยา ทรัพย์ภคินกุล
makes me wanna do things that I shouldn't. Something about, something about, something about you. I got time to be like that. I got time to be like that. You know how I'm feeling inside. Something about you. I got time to be like that. I got time to be like that. You know how I'm feeling inside. Something about better than like that. Something about you. Something about you. Wanna do things that I shouldn't.
เอ็น พี ที ศูนย์หนึ่ง ชนิสรา นุรักษ์วงศา
เอ็น พี ที ศูนย์เก้า สุวพิชชา สมบัติ
Something about, something about, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about, something about, something about you. I got time to be like that.
เอ็ม พี ที ศูนย์สอง จิราพร วงศ์สว่าง
เอ็ม พี ที สองหนึ่ง ปิยธิดา แสนแป้
Something about you. One
เดี๋ยวจะมีวิธี
like that.
และผู้ที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสามคนแรกครับยินดีกับ เอ็น พี ที ศูนย์สองครับ
ขอแสดงความยินดีกับ เอ็น พี ที ศูนย์สอง ด้วยนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามค่ะจิราพรวงศ์สว่างค่ะ โดยเธอนะคะจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ผู้ที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสามเป็นคนแรกครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นท็อป หก คนสุดท้ายนะคะของ Miss Grand นครปฐมรับรองว่าอนาคตในวงการ Miss Grand Thailand สดใสแน่นอนค่ะ
แต่แน่นอนครับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามยังเหลืออีกสองหมายเลข เอาละครับลงลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสาม ยินดีกับ เอ็น พี ที ศูนย์หกครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณณัฐนิยาทรัพย์กินกุลค่ะ เอ็น พี ที ศูนย์หก กับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ
เรียกว่ายิ่งใหญ่และให้โอกาสนะครับน้องๆได้ครอบครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามถึงสามสาวงามด้วยกัน
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในทีมนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ และคนสุดท้ายครับที่จะดำรงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามครับ ยินดีกับ เอ็น พี ที ศูนย์หนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีกับ เอ็น พี ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะชนิสรานุรักษ์วงศาค่ะกับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสาม Miss Grand นครปฐมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะโดยเธอนะคะจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามทั้งสามท่านนะคะซึ่งหมายความว่าน้องทั้งสามคนที่เหลือทางด้านหลังนี้นะคะ คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะ
สุดยอดครับยินดีกับ ศูนย์เก้า สองหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่ง ด้วยครับ รวมถึงแสดงความยินดีกับสามสาวงามผู้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสามทั้งสามท่านด้วยนะครับแต่แน่นอนครับว่าเรามีผู้ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายแล้วนะจะให้เข้มข้นก็ต้องเข้ามาตอบคำถามครับ
หนทางสู่มงกุฎไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับการตอบคำถามในรอบนี้นะคะ ทุกท่านนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านจะได้ตอบคำถามคำถามเดียวกันค่ะ มีเวลาให้ทุกท่านตอบคำถามเช่นเดิมค่ะ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ โดยพิธีกรจะอ่านคำถามทั้งหมด สอง รอบเท่านั้นนะคะ ดังนั้นหมายความว่าผู้เข้าประกวดทุกท่านนะที่ผ่านเข้ารอบ top สามของเราต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าพิธีกรจะอ่านคำถามแค่สองรอบเท่านั้นค่ะ
เอาละครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญหมายเลข เอ็น พี ที ศูนย์เก้า ด้านหน้าไมโครโฟนได้เลยครับ เอาละครับสาวงามทั้งสามหมายเลขครับตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับสองรอบของการออกอ่านคำถามในรอบนี้นะครับทุกท่านต้องตั้งใจฟังนะครับ คำถามครับ มีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากมายในระดับโลกเกี่ยวกับการ set zero ในระบบ New World Order reset ทั้งโลกให้เป็นศูนย์ คุณคิดเห็นอย่างไรถ้าหากยุคนั้นจะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่ช้านี้อีกรอบนะครับ มีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากมายในระดับโลกเกี่ยวกับการ set zero ในระบบ New World Order reset ทั้งโลกให้เป็นศูนย์ คุณคิดเห็นอย่างไรถ้าหากยุคนั้นจะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่ช้านี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เอ็น พี ที ศูนย์เก้า มีเวลา สี่สิบห้า วินาทีเริ่มครับ
ค่ะสำหรับโฟนนะคะโฟนคิดว่าการ reset หรือการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่ล้วนเกิดขึ้นแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการตั้งรับอย่างมีสติ และดำเนินชีวิตต่อไปในทางที่ดี พร้อมกับโลกใหม่ที่กำลังพัฒนาไปข้างหน้าค่ะ คนเราไม่ควรอยู่กับที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอนะคะ เอ็น พี ที ศูนย์เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะขอเชิญ เอ็น พี ที สองหนึ่ง ค่ะ เอ็น พี ที สองหนึ่ง นะคะ จะตอบคำถามคำถามเดียวกันที่อ่านไปข้างต้นนะคะ โดยเธอจะมีเวลาในการตอบคำถาม สี่สิบห้า วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ค่ะ
ค่ะ New World Order หรือการเปลี่ยนแปลงโลกใหม่ ปลั๊กรู้สึกเห็นด้วยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะมันจะทำให้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม และอีกหนึ่งสิ่งที่ปลั๊กจะ set zero ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือการเป็นมิสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสี่ และปลั๊กจะเป็นคนเปิดประตูนครปฐมสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ จำชื่อนี้ไว้นะคะ ปลั๊กป้าย ปิยธิดาแสนแป้ มิสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบนะคะและความมุ่งมั่นของเธอ เอ็น พี ที สองหนึ่ง ค่ะ มาถึงท่านสุดท้ายนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็น พี ที หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
มันมันคิดว่ามันจะสวยสังหารอีกรอบหนึ่งมันมันไม่ได้ คำตอบนี้มันไม่ได้
ซึ่งการตอบคำถามเดียวกันเนี่ยมุกมองว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ แต่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะทำออกมาได้ดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว สี่สิบห้า วินาที เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับจอยนะคะ New World Order อาจจะเกิดขึ้นแล้วในบางประเทศนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่สิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งที่เราควรจะตั้งรับนะคะ ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่จิตใจของมนุษย์ค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะสามารถที่จะพากันก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ และอยู่กับโลกใบใหม่ที่จะที่กำลังจะเกิดขึ้นและดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของพวกเธอนะคะ top สามนะคะ สามคนสุดท้ายสำหรับ Miss Grand นครปฐมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ